สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูสุนารีจิตสุทธิผลนะคะ ครูผู้สอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้คุณครู จะทบทวนมาตราตัวสะกดแม่เกอว ทำไมเป็นแม่เกอว ทำไมเป็นแม่เกอวคะ เพราะว่ากอเออวอเกอว ก่อนจะเรียนแม่เกอวมาฟังกรใหม่จากคุณครูนะคะ วอแหวน แหวนวงงาม สะกดตามท้ายคำใด หนูจ๋าจำใส่ใจ คำนั้นไซ เรียกแม่เกอว อีกรอบนะคะ วอแหวน แหวนวงงาม สะกดตามท้ายคำใด หนูจ๋าจำใส่ใจ คำนั้นไซ เรียกแม่เกิลอ้าวเพราะฉะนั้นแม่เกิลต้องสะกดด้วยวอแหวน แล้วก็วอแหวนตัวเดียวเท่านั้นจ้านะคะ ตัวอื่นไม่ใช่นะคะ กอ เออ วอเกิล ไปดูกันดีกว่า ว่าคำด้วยแม่เกิลนั้นจะอ่านง่าย ได้อย่างไร ชุด ที่ 1กอาวอกาวดออาวอดาว ตออีวอติว ทออีวอทิว ขออาวอขาว ถอแอวอแถว มอแอวอแมว หอเอวอเหว ยออาวอยาว คอเอียวอเคียว นักเรียนจะเห็นว่าในหน้านี้คุณครูแต้มสีฟ้าหมดเลยที่วอแหวน เพราะว่าแม่เกิลคือสะกดด้วยวอแหวนตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ไปดูชุดที่2กันเลย แม่เกิลนะคะ กออาวอกาวไม่โทเก้า ขอบอกนักเรียนนิดนึงคำนี้นะคะนอกเรื่องจากบทเรียนนิดนึง ถ้ากอเอาเกาตัวเนี้ยกอเกาไม่โทเก้าเนี่ย อันนี้คือเลขนะคะใช้กับเลขตัวเลขเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก แต่ว่าคำว่าก้าวที่ในบทเรียนที่ตัวนี้แปลว่าก้าวเท้าเดินนะคะ ความก้าวหน้า อะไรประมาณนี้นะคะ เอาเท่านี้ก่อนนะคะ เขียนคนละอย่างกันนะ เพราะนั้นเวลาออกเสียงต้องอ่านดีๆนะคะกอาวอกาวไม่โทก้าวนะคะ อ่ะคำต่อไปค่ะ วออาวอวาวไม่เอกว่าว ขออาวอขาวไม่เอกข่าว ตอแอวอแตว แตวแตวแต้วนะคะ แตวแตวแต้ว เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่าแต้วนะคะตอแอวแตวไม่โทแต้ว เพราะว่าอักษรกลางผันได้5เสียงนะคะ แตวแตวแต้วแต้วแตว เพราะฉะนั้นไม่โทก็อ่านว่าแต้วนะคะ กอแอวอแกวไม่โทแก้วนะคะ ลอเอียวอเลียว ทอเอียวอเทียวไม่เอกเที่ยว ดอเอียวอเดียวไม่เอกเดียว ชอเอียวอเชียวไม่เอกเชี่ยว อ้าวคำนี้หอนำนะคะ หอนออาวอหนาว ผ่านนะคะ ไปดู ชุดที่3ชุดที่3ของแม่เกิล มีคำตัวอื่นผสมมานะคะ มะนาว สนใจที่คำว่านาวนะคะ นอวนาว มออามะ นออาวนาว มะนาว ก้าวร้าวนะคะ กออาวอกาวไม่โทก้าว รออาวอราวไม่โทร้าว ก้าวร้าว วอแหวนทั้งคู่นะคะ แม่เกิล ปลา ซออีวอซิล ขอโทษค่ะ จิ้มผิดนะคะ ปลา ก็แม่กอกาธรรมดา ซออีวอซิลนะคะ ปลาซิล ซออีวอซิล แม่เกิลนะคะ คำต่อไปผิวขาว แม่เกิลทั้งคู่นะคะ ผิวขาว ไข่ดาว ขอไอ้ไข่ไม่เอกไข่ แม่กอกานะคะ ดออาวดาว แม่เกิล แนวทาง นอแอวอแนว แม่กอกานะคะ ทออางอทาง เป็นแม่กงนะคะ ไม้เรียว มอไอไม้ไม่โทไม้ แม่กอกานะคะ ลอเอียวอเรียว แม่เกิล เร็วฉิว ลอเอวอเร็ว แม่เกิล ชออีวอฉิว แม่เกิลนะคะ ไปเที่ยว ปอไอไป แม่กอกานะคะ ทอเอียวอเที่ยว ไม่เอกเที่ยว แม่เกิล คำสุดท้าย ข้าวเหนียว แม่เกิลทั้งคู่นะคะ ขออาวอขาวไม่โทข้าว ขอเน้นคำว่าเหนียวนิดนึง หอนอเอียวอเหนียว หอนำนะคะ ค่อนข้างยากนะคะ แต่นักเรียนก็เรียนไปแล้วนะคะ หอนอเอียวอเหนียว ข้าวเหนียว หอนำเราเรียนไปแล้วนะ โอเค ก็ขอจบคลิปแม่เกอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนอย่าลืมส่งรูป เป็นหลักฐานนะว่าเข้าเรียนแม่เกอแล้วนะคะ และส่งในไลน์กลุ่มให้คุณครูด้วย สวัสดีค่ะ